กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้ตามแม่หมอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้มื้อเลขออกเนาะค่ะหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิได้สิหมานตัวใดกะมาฟังนำกันเนาะสำหรับแม่หมอแม่ไม่อยากดังนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะชอบค่อยเอาเนาะค่ะถ้าบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ต่อสายไปหาแม่หมอแต่เช้านะคะเนาะ แม่อันมื้อเลขออก
โอ้ยโค้งสุดท้ายมันจะได้แล้วมันก็เต็มเหมือนเก่า
<laughs> เป็นจังไหนก็สิเต็ม
ตังกับเจ้ามือ
ค่ะสวัสดีแม่หมอค่ะ
สวัสดีค่ะเบิกทรัพย์โอปอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้วันรวย
สาธุ
ค่ะ
เอฟ ซี ว่าเป็นจังไดแม่ฝันดีบ่
เบิกทรัพย์เลขที่แม่ปล่อยไปให้เบิกทรัพย์น่ะมันอั้นแล้วนะ
บ่
อืม ห้าเก้าห้าแปดเจ็ดเก้า
อืม
ส่งให้ เอฟ ซี ชุดนี้นะ
จ้า
แล้วก็เลขสามตัวแปดเจ็ดเก้าใช่ไหมที่แม่ส่งให้เบิกทรัพย์งวดก่อนน่ะ
จ้าจ้าใช่จ้า
แปดเก้าสามใช่ไหม
ค่ะแปดเก้าสามแปดเก้าสอง
ฟันล่างหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะเอาวันนี้เลขลับ แข่งแข่งสามเก้าสี่เก้าฟันล่าง
สามเก้าเหรอ
ค่ะสี่เก้าสามเก้าฟันล่าง
สามเก้าแล้วสี่เก้า
เอฟซี จะซื้อได้หรือแม่ละงึดหลายเจ้ามือนี่นะ
มันดังบ่แม่ อั้นหมดเลยใช่ไหม
มันดังนะสิแต่คุณแม่ปล่อยเข้าไลน์ให้ เอฟ ซี ตั้งสี่ห้าวันละ
อืม
เขาจับลอตเตอรี่ได้อยู่ เอฟ ซี ที่คุณแม่ปล่อยไปได้ห้าหกวันแล้วล่ะสี่ห้าหกเจ็ดวันนี้ได้ซ้ำเป็นอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็มีสองหางสองหางสามเก้าสี่เก้าเท่านั้นแหละอัดสามเก้า
สามเก้าเป็นเลข
ค่ะอัดเลยสามเก้า เอฟ ซี วิ่งเก้า
เลขลับบ่ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าเพื่อนส่งมา
อันนี้คือเลขลับเลย
อืมแม่ฝันดี
แต่แต่แต่คิด คิดดูดีๆว่าเลขที่คุณแม่ปล่อยไปแปดเก้าสามมันก็ตรงกับสามเก้าล่างเด้คิดดูดีๆค่ะ
ใช่ใช่ มันอยู่ในนี้แหละ
มันตรงกัน เอฟ ซี เอฟ ซี โทรมาเล่นมาหัว ไปเข้าประเทศลาวเบิกทรัพย์
<laughs> โอ้
สองเจ็ดเจ็ดสอง
แม่นอยู่เด้อล่ะ
เออ
ของแม่มีสองเจ็ดนำบ่
อ้าวเอ็ก ฮะ
ของแม่มีสองเจ็ดนำบ่
ของแม่ไม่มีสองเจ็ดนะ
มีแต่เจ็ดเก้าเนาะ
มีแต่เจ็ดเก้าฟันบนเจ็ดเก้า ห้าแปดห้าเก้ามันก็สามหางเหมือนรอบที่แล้วนั่นแหละ
ห้าแปดห้าเก้า
ล่างมันก็มีหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า วิ่งหนึ่งกับศูนย์ล่างนะเบิกทรัพย์วิ่งแปดกับเก้าบน
ค่ะ
ค่ะ มันก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะเลขมันสัญจรมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนอ่ะใช่ไหมล่ะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าตัวเน้นๆนี่มีสามเก้า
เออ บางทีเราปล่อย ค่ะบางทีเราปล่อยล่างมันออกบนปล่อยบนออกล่างก็เป็นได้แหละ
จ้ะ
เอฟ ซี ก็เบาๆงวดนี้น่ะมันมันสัญจร
จ้ะแม่มันสัญจรเนาะย่านมัน รวยหน้ารวยหลังคือว่าหั่นล่ะ
โอ้ยเป็นไปได้เปิดแหละเบิกทรัพย์ แม่ก็เงือดหลายแม่อันเลขแม่ที่ปล่อยไปน่ะเรียบร้อยอันแล้วค่ะ
อัน <laughs>
เรียบร้อยทั้งชุดเลย
แม่ฝันดีบ่ค่ะ
แล้ว แม่ฝันตั้งแต่วันพระว่า ตำรวจจะมาจับ
โอ้ฝันดีเด้อล่ะ
ตำรวจจะมาจับมาจับแม่ทำไมล่ะ ไม่รู้น่ะแต่เขาสั่งมาให้มาจับไปจับแขนแม่คว่ำที่แม่ศูนย์เนาะ
จ้ะ
โมโหนั่น โดดเตะเอาแล้ว
ในความฝัน
ที่แล่นหนีก็แล่นบ่ได้
หลังจาก
บาดที่นี่
ปล่อยเลขแม่นบ่ฝันเนี่ย
หลังจากปล่อยเลขเด้
โอ
ฝันทีเดียวจ้บแล้วมันขึ้นกับบ่ฝันยัง ไว้โดดเหยียบเอาแล้ว
<laughs> เข้าแล้วเลข
ไอ้เพื่อนมันบอกอู้เก่งจังเลยแม่คนนี้ไปไปไปปล่อยแกเถอะไม่ต้องจับแกแล้วพะนะ
เออ
เออ โอ้ โอ้มันเลขเข้าระบอดสันดอกแม่ไม่ตีเป็นเลขอะแม่บอกสงสัยเลขเราจะเข้าสันดอก
แม่นอยู่เลขสิเข้าแล้วนี่
แล้วทีนี้จำได้ไหมที่แม่บอกว่าฝันว่าโทรคุยกับอ่า ปู่น่ะ
ค่ะ
ที่แม่บอกว่าแปดไอ้เก้าสองน่ะแปดเก้าสามที่แม่ฟันแปดเก้าสามน่ะมันก็ตรงกับแม่ปล่อยไปแล้วเบิกทรัพย์แปดเก้าสามน่ะนะ
ค่ะ
เออ มีแค่นี้
แม่
เอฟ ซี เอ้ยสงสาร เอฟ ซี จังเลย <laughs> ซื้อได้ก็ได้จ่ายครึ่งก็ต้องเอา
อืม
ฟันตรงๆนี่แหละก่อนกลับค่อยไปว่ากัน เอฟ ซี
เอาตรงๆจ้ะ
กลับไปสักยี่สิบสามสิบ เพาๆก่อนงวดนี้มันอือซื้อยาก
มันซื้อยากเนาะแล้วแต่สิแต่มัน
ค่ะ
เบิดก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
จ้ามันเหลือมันก็สุดความสามารถแล้วเนาะแม่เนยเมื่อเจ้ามือมันอั้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืออย่างอย่างเลขเจ็ดเก้าห้าแปดห้าเก้าเราก็ปล่อยไปตั้งนานแล้ว
แม่นอยู่อั้นบ่
เราทำคำนวณได้เก้าอย่างนี้นะมันอืม
ห้าเก้าห้าแปดอั้นบ่
มันก็ติดเก้ามา ค่ะแบ่งปันกันไป ถ้าถูกก็ถูกด้วยกันทั่วประเทศแหละถ้าล้มก็หงายก็หงายด้วยกันแหละ เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะซื้อเบาๆเนาะ
คุณแม่ก็หนักแล้วเออ
แม่เน้นตัวไหนบ้าง
ว่ายแม่ไปฟันอีกสามเก้าเก้าสามแล้วอุดรไม่อั้นเนาะ
สามตัวฟันตัวไหนแม่
สามตัวเน้นๆนะ
จ้ะ
เน้นๆนะเลขนะแปดสามเก้า
แปดสามเก้าแปดเก้าสาม
ค่ะแต่ทีนี้ เอฟ ซี ฟังให้ดีนะคะไม่ต้องสับสนเลขตัวเดียวกันกับคุณแม่ปล่อยไปแปดเก้าสามแต่ทีนี้คุณแม่จะเปลี่ยนว่าเป็นแปดสามเก้า
ค่ะโอ้ให้สับเอา
ค่ะแปดสามเก้าสามหางนะที่คุณแม่ปล่อยไปนะแปดเก้าสาม
จ้ะ
แต่ทีนี้คุณแม่ว่าคำนวณได้หลักหลักสิบหลักหน่วยนะเป็นเก้าอย่างนี้นะ
เป็นแปดสามเก้า
ค่ะก็เลยจะเปลี่ยนให้ เอฟ ซี ว่าไปซื้อแปดสามเก้าสามสามตัวเนี่ยซื้อได้ไหมอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
อันอันอยู่บ่แม่เก้าสามก็ได้
สามตัวทางนี้ไม่อั้นนะแม่ก็ซื้อได้อยู่
อืมค่ะอันเป็นบางหม่องเนาะ
ค่ะ เพราะเลขน่ะมันเหมือนเหมือนเดิมจะพูดไปแล้วมันมันไม่น่าสับสนนะเพราะคุณแม่ก็ ปู่ท่านก็ยกมือให้สามนิ้วนะ
จ้า
ท่านก็ยกมือบ๊ายบายเราสามนิ้วอย่าลืมนะลูกท่านว่างี้
อ๋อ
แม่ก็ไปอัดแล้วเรียบร้อยเก้าสามสามเก้าเอกชน
โอ้ บ่อั้นเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบางหม่องอาจสิอั้นเราก็บ่รู้เนาะ
งวดนี้นะคะ ให้ถูกไปด้วยกันทั่วประเทศทั่วโลกเลย
สาธุ
นะ
ใหม่เนาะงวดนี้
ค่ะเอาใหม่ได้สู้ๆซื้อพอฟังซื้อพอฟัง
อั้นเยอะ
เอฟ ซี
ค่ะบ่ต้องซื้อหลายเนาะค่ะเนาะงวดนี้มันสัญจรว่าซั่น
ค่ะ ค่ะถ้าอยากจะชัวร์ก็วิ่งเก้า
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าบนล่างแล้วก็ วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่งไว้ก่อน
อืม
ถ้าอยากจะชัวร์